ลาม
แตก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 
ไปแล้วกูไปแล้วกูดันแล้ว
ตัวหนึ่ง
กูไม่รู้แม่งไปกันแล้วไหน
แตก
ไม่ได้อยู่
ตัวหนึ่ง
เออตาย
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูแต่ฟังแม่งด่า
Just thinking about you me the love you คนน่ารักมาใจร้ายใครต่อใครก็พูดแค่แบบอะไรประมาณนั้นที่พูดมันจริงหรือเปล่าให้เธอรออยู่บนปราสาทมีแค่ผมกับคุณอาจจะสมมาดุลรักเธออยากได้อะไร with the all feeling ใครดาว tripping more เธอก็พูดช้าๆรักไม่รักบอกกันบ้างได้เปล่ากลางคืนวันนี้อยากเจอกับคุณฉันอยากจะรู้ how do you feel ถ้า photo shoot แค่มีกับ you เธอจะคุ้นเคยดีอยู่แล้ว I know I know what the fuck is going on เธอจะเป็นหนึ่งหมอกหรือควันในเธอโปรดคิดถึงกันนิด you are Peter that the road ให้เธอคลิกตรงคอมโฟนมาซบตรงอกข้างซ้ายผมก็พร้อมจะ stand by Leave aloneเอา off front เธอก็รู้ผมเมาตลอดผมพาคีแรปมีแต่ sleep แป๊บก็ข้างนอก
เอาเลยปะเอาเลยปะเอาเลยปะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อย่าเข้านะอย่าเข้าเข้าเลย
เอาอีกแล้วมัวแต่คิดถึงเธออีกแล้ว
หัวหนึ่ง
Just
ตัวหนึ่ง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 ไอ้ร้อยเตะร้อยเตะได้ได้ได้
ใครต่อใครก็พูดแค่แบบอะไรประมาณนั้นรู้ที่พูดมันจริงหรือเปล่าให้เธอรออยู่บนปราสาทหากมีแค่ผมกับคุณอาจจะสมมาดุลรักเธออยากได้อะไร with the all feeling ใครดาว tripping more เธอก็พูดช้าๆรักไม่รักบอกกันบ้างได้เปล่ากลางคืนวันนี้อยากเจอกับคุณฉันอยากจะรู้ how do you feel ถ้า photo shoot แค่มีกับ you เธอจะคุ้นเคยดีอยู่แล้ว
เขาดิเขาดิเขาดิ
คุณจะไปกับผมหรือเปล่าเพราะว่าใจมันมีแค่คุณมันไม่ได้เหมือนที่คุณได้เข้าใจอยากจะรู้ว่า how you feel คิดถึงอยาก can feel ฉันจะพาเธอไป this pill I got a thousand mil
ไม่ต้องไปขึ้นหลังคนดีกว่า
Everything about you
ทำมาไปไหนไม่เห็น
Everything about you yeah อยากจะอยู่ตรงนี้จะ only me ก็เลยมา freestyle the fire I feel only you my number one แต่ใครจะว่ากันบอกกับเธอว่าไม่ต้องฟัง When you come around me just right around me right around me
พยายามอยู่พยายามเก็บ
Right now too much gas in my
เฮ้ยบันไดบันไดชีวิต
Just thinking about
บันไดกลาง
you
ล็อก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 ตีเกต
คนน่ารักมากใจร้ายใครต่อใครก็พูดแค่แบบอะไรประมาณนั้นที่พูดมันจริงหรือเปล่าให้เธอรออยู่บนปราสาทหากมีแค่ผมกับคุณอาจจะสมมาดุลรักเธออยากได้อะไร with the all feeling ใครดาว tripping more เธอก็พูดช้าๆรักไม่รักบอกกันบ้างได้เปล่า คืนวันนี้อยากเจอกับคุณฉันอยากจะรู้ how do you feel ถ้า photo shoot แค่มีกับ you เธอจะคุ้นเคยดีอยู่แล้ว
ตึกเลยเนี่ย
โอ้โหเหี้ยเอ็มสองร้อย
แตกร้อยหนึ่ง
ตายมันมืดมันมืด
ร้อยหนึ่ง
แตกแตกสามร้อยแตก
หัวยุ่งหัวเฮ้ยเฮ้ยกูมึกูมึกูแตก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 ยุ่งกูแตกใส่เกมสองร้อยแบบ
ไอ้สองร้อยของใครอ่ะ
นี่มันเหลือเยอะมันเหลือเยอะมากเลยมันเหลือเยอะมากเลย
ตายหนึ่งสามร้อยตายหนึ่ง
มันโดดลงมันโดดลงมันโดดลงยัดใครไม่รู้
ตายตายตาย
สวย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 
ไอตัวดู
เก็บไม่ได้
หัวแตกผมยิงตาหนึ่งผมยิงตาหนึ่ง
สามร้อยไอ้สองร้อยตายตายตายสองตายกูมืดกูมืด
ไกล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 ไปเยอะไกลไปเยอะไกลไปเยอะไกลไปเยอะ
กูมืดมาก
ยิงไก่ให้หน่อยยิงไก่ให้หน่อยฮัลโหล
เก็บคนนึงเก็บคนนึง
เอ็มสองร้อยไก่เก็บเอ็มสองร้อยโอ้ไก่เก็บเอ็มสองร้อยอ๋อเหรอไก่เก็บเอ็มสองร้อยดิสไปแล้ว